มุมมองที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ มันมีประโยชน์ในการที่เรากลับไปมองชีวิตเราเองเมื่อเราเห็นชีวิตเรามันสวยงามเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าทางเดินของเราในวันนี้กับอนาคตข้างหน้าเราเลือกที่จะมองอะไรเราโฟกัสในอะไร เรื่องราวชีวิตก่อนที่จะเป็นศิลปิน ไปเป็นแอร์อยู่12ปีที่การบินไทยค่ะแล้วก็ทำงานแอร์มาได้สัก5ปีมันเริ่มรู้สึกว่า เรามีหน้าที่การงานที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ประสบความสำเร็จในช่วงชีวิตตอนที่อายุ20กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีบางอย่างที่มันขาดหายไป ในชีวิตเราจริงๆว่า พอเราเริ่มโตเราจะเริ่มมองหาสิ่งที่ ความหมายในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบีก็รู้สึกว่าการเป็นแอร์ มันตอบโจทย์เรื่องของหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ภายในอ่ะมันมีความรู้สึกเรียกร้องบางอย่างว่า เราต้องเกิดมาทำอะไรมากกว่านี้ แล้วพอเป็นแอร์ได้สัก5ปีบีก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเรา เวลาเราไปเมืองนอกอะไรเงี้ยเวลาที่เราไปบินอะไรเงี้ยเราก็จะ enjoy กับการที่เรา ไปดูงานศิลปะไปดูเมืองเก่าไปเข้า museum อะไรเงี้ยค่ะมากกว่าการแบบใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ตัวเองก็แหละว่าเราคงชอบ art พอมันเริ่มรู้สึกมากๆเข้า มันก็มีรุ่นพี่ที่เขารู้จักกับพวกที่เขาเป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะก็พอดีได้เจอพี่ชลิตนาภวัน ก็เลยได้มีโอกาสไปเรียนแบบคอร์สสั้นๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เราว่าเรา enjoy ความเป็นศิลปินของเขา ความคิดของเขาอะไรเงี้ยค่ะวิถีชีวิตของเขาในการแบบตื่นมาวาดรูปเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลายเป็นไปขอเป็นเพื่อนเขา <laughs> แล้วก็เลยเริ่มทำงานศิลปะมาเรื่อยๆแต่ตอนนั้นมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานศิลปะที่เราทำเป็นแค่ช่วงเวลาเหมือนเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นที่ทำงานศิลปะเป็น semi abstract กับพี่ชลิตนะคะคือพี่ลิศเขาก็จะเป็นพวก mixed media เราก็ลูกศิษย์นะได้ทดลองเทคนิคหลายๆแบบที่พี่เขาสอนอะไรเงี้ยนะคะในใจเราก็รู้แหละว่าเราชอบ abstract ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้อินมากกับงาน realistic หรือว่า portrait สักเท่าไหร่ในตอนนั้นนะคะทำมาเรื่อยๆจนอายุสักประมาณสัก30กว่าบีก็แต่งงานมันเปลี่ยนไปเป็นคุณแม่ ทีนี้พอตอนไปเป็นคุณแม่เนี่ยเราก็เวลาทำอะไรค่อนข้างทำจริงจังอะ เราก็ทุ่มเทชีวิตเราทั้งหมดอะไรเงี้ยให้กับลูกในช่วงเวลาสัก6ปีแรกเนี่ยบีไม่ได้เขียนรูปเลย แล้วก็มันก็มีวันหนึ่ง มีถ่ายรูปลูกค่ะแล้วก็เห็นว่าไอ้รูปภาพที่เราถ่ายในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่เคยได้เอามาติดบ้านมันก็จะอยู่ในโทรศัพท์งั้นอะเป็นหมื่นๆรูปเลยถ้าจะไม่เคยเอาออกมาดูหรือว่าเขี่ยๆดูด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากลองเขียนรูปลูกดูอะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไปเอาแคนวาสเก่าแล้วก็สีที่มันอยู่ในห้องเก็บของมาลองวาดรูปลูกรู้สึกเลยว่าเอ้าเฮ้ยมันวาดได้มันวาดเป็นลูกเราอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาก็ทำมาเรื่อยๆก็วาดรูป หลายคนจนรู้สึกว่าอยากแสดงงานอะอยากให้คนเห็นอะไรเงี้ย แล้วก็เลยถามรุ่นพี่เขาอะไรเงี้ยว่ามีที่ไหนจัดแสดงได้บ้างพอดีมีที่Trendy Gallery ค่ะแล้วเราก็ส่งงานให้เขาดูเขาก็แบบโอ้ชอบตอนนั้นที่ออกแสดงงาน Art Exhibition นะคะเป็นงานแสดงเดี่ยวมีชุดว่า The Artist คือบีเขียนรูป portrait ที่เกี่ยวกับนักดนตรีเพราะว่าครอบครัวบีเป็นนักดนตรีหมดเลย ตอนทำงานมันก็ประทับใจอยู่แล้วล่ะมันสนุกมันมีความสุขเมื่อทำงานเสร็จเราก็จะรู้สึกว่า เราอิ่มเอมเราฟูอ่ะหัวใจเรามันจะพองโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันที่มันมีคน ซื้องานเราไปหรือเขาเรียกว่าแบบชื่นชมในงานเราอ่ะ มันเป็นอีกขั้นหนึ่งความรู้สึกคือ เอ้ยมันมีคนเอารูปเราไปติดที่บ้านแล้วเขาก็ enjoy กับการที่ได้เห็นรูปเราทุกวันบีเชื่อว่าเขาเห็นมากกว่าบี สมมติเขาติดไว้ปีหนึ่งอย่างเงี้ยบีทำงานออกมาประมาณเดือนหนึ่งเราก็อิ่มเอมกับเขาเรียบร้อยแล้วทีนี้พอมีคนเอารูปเราไปติดที่บ้านอ่ะแล้วทุกครั้งเวลาลูกค้าส่งรูปกลับมาที่เขาเอาไปติดที่ห้องนอน ห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวแล้วเราก็จะรู้ว่ารูปเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นที่รักของคนอื่นเขาอะไรเงี้ย อันนี้มันสร้างความสุขและความประทับใจให้บีทุกครั้งที่เหมือนกับสิ่งที่เราทำมันมีคนอื่นมีความสุขไปด้วยค่ะ บีทำงาน expressionist น่ะมันก็คือการเอาออกมาจากข้างในเวลาที่บีทำงานเนี่ยจะถามว่าใช้อารมณ์ไหม มันก็ไม่ใช่อารมณ์เลยทีเดียวแต่มันเป็นความรู้สึกข้างในมากกว่าค่ะที่มันอยากบอกเล่าเรื่องราวเวลาที่เราจะเขียนอะไรเงี้ยมันเหมือนออกมาจากจิตใต้สำนึกอะค่ะมันเติมเต็มความรู้สึกนะเวลาที่เราเห็นแล้วเราอิ่มเอมกับงานที่เราทำเราเห็นตัวเราเองชัดเจนเราชอบเห็นอะไรเลอะๆแบบนี้ทั้งๆที่ในชีวิตจริงอะที่เราเป็นแม่หรือที่เราอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเราค่อนข้างจะเป็นคนเนียบมาก ผลงานล่าสุดตอนนี้มีงานที่ไปแสดงอยู่ที่ BACC นะคะก็จะชื่อว่า What Was ที่ทำร่วมกับศิลปิน 3 คนเราทำงานพูดถึงเรื่องคำว่า What Was นะคะก็คืออดีตสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในมุมมองของบีเนี่ย What Was มันคือการมองย้อนกลับไป ในอดีตณวันนั้นที่เราคิดเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดสินใจในวันนั้น แต่พอมันเป็นวันนี้ที่เรามองย้อนกลับไปในวันที่มันผ่านมาแล้ว5ปี10ปีหรือแม้กระทั่ง2เดือนที่แล้ว เมื่อเราถูกการพิจารณาแล้วประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทำให้เรามีความคิดที่แตกต่างออกไปคือชีวิตมันก็เหมือน layer นะมันมีอดีต ที่ผ่านมาในแต่ละ layer มันก็มีทั้งความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีมันธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นสิ่งที่มันประทับอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็คือ ความทรงจำและเนี่ยไอ้ความทรงจำเนี้ยบีก็เลยพูดถึงว่าเราเลือกที่จะจำอะไรเราเลือกที่จะมองเห็นอะไรเราเลือกที่จะแต่งแต้มอะไรลงไปใหม่ ก็เป็นไปได้ค่ะคืออย่างอาร์ตที่จะเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีว่ามันก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้หมดแหละเพราะว่า มันมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยบีก็ยังเชื่อเรื่องของ ตัวตนน่ะลูกค้าหรือว่านักสะสมที่เขาซื้อรูปเราอะค่ะเขาไม่ได้ซื้อแค่ painting ไง เขาซื้อความเป็นตัวตนของศิลปินด้วยเขาซื้อความเป็นคนคนนั้นเขาซื้อเพราะเขาต้องชื่นชอบศิลปินด้วยคงไม่มีใครซื้องานศิลปะไปแปะไว้ที่หัวนอนแต่เกลียดศิลปินที่เขียนอะแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าโอเคจะมาดูแลศิลปินเป็นบริษัทมาดูแลศิลปินแล้วก็ ทำออกมาเป็นแบรนด์เลยว่าศิลปิน10คนนี้อยู่ในแบรนด์นี้นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นที่ เป็นเทรนด์ขึ้นมาหรือเป็นอะไรอย่างงี้ขึ้นมาก็เป็นไปได้ค่ะแต่บีก็เชื่อว่าตัวตนสำคัญ เหมือนคุณมีศิลปินที่อยู่ในค่ายเพลงดังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าศิลปินไม่ได้เรื่องมันก็ไม่ดังนะคนนั้นอะถูกป่ะมันก็ยังอยู่ที่คนอยู่ดีอะมันก็ยังเพราะว่าศิลปะมันเป็นเรื่องของมนุษย์ต่อมนุษย์อะมนุษย์ที่ทำกับมนุษย์ที่เสพอะเพราะฉะนั้นมันมีแรงปะทะบางอย่างอยู่มันมีอะไรบางอย่างที่มัน connect กันมากกว่าแค่เป็น product ไง มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราไม่ได้เป็นแอร์ในวันนั้นอ่ะเราก็คงไม่ได้มีวันนี้ที่เราอาจจะเพราะว่าเราไปเห็นโลกกว้างมาเราไปเห็นงานศิลปะมาจากทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า บีมีโอกาสที่ดี บี-ชนิดา อรุณรังษีค่ะมีอาชีพเป็นศิลปินอิสระค่ะ